สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับมิสเตอร์ไฟนะครับผมก็ผมเห็นพี่ซุปเปอร์บอลบอกว่าอยากเจอผมใช่ไหมครับผม
ไม่ต้องไฟ
Mr. Fight พี่อยากชกด้วยมาเจอพี่หน่อย
ได้
ก็ได้ครับผมแต่ว่าผมอยากให้พี่รอดวันที่14ไปให้ได้ก่อนนะครับผมป้องกันแชมป์โลกให้ได้นะครับผมวันที่14เขาเจอใครนะ
เจอคิงกิตอาราซอฟ
ชิงเอลซอสผมป้องกันแชมป์โลกครับที่ ONE Championship นะครับผมที่ Impact Arena เมืองทองธานีเดี๋ยวเราไปดูด้วยใช่ปะ
ใช่ครับผม
ไปดูด้วยมันมีใครต่อยบ้างนะ
มีรถถังซุปเปอร์โก
สแตม
แตม
ซุปเปอร์เล็ก
ครับผม
แล้วก็คู่เอกก็เป็นพี่ซุปเปอร์บอลกับ ชิงกิตนะครับผมก็ อย่าเจ็บตัวเยอะนะครับผมรออยู่นะครับเอาจริงๆอ่ะผมพารถถังอีกคนนึงก็ยังได้เลยจริงๆผมพารถถังอีกคนนึงก็ยังได้เลย จริงๆนะครับผมก็ฝากไปดูด้วยนะครับผมที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะวันที่14นะครับผม งานเช้านะครับผมก็ยังซื้อบัตรได้อยู่นะครับผมที่ Thai Ticket Major นะครับผมก็ยังซื้อกันได้นะหรือว่าไปซื้อหน้างานก็ได้บัตรน่าจะยังพอมีอยู่นะครับผมก็ไปเจอพวกเราได้ที่ Impact Arena ไปใช่ไหม
ครับผม ไปครับ
บอกเลยว่าผมจะไปดูติดเวทีเลยไปเชียร์ติดเวทีเลยเชียร์พี่ซุปเปอร์บอลเนี่ยอย่าเจ็บเยอะนะครับผมรออยู่นะครับผมยังไงเราเอาหรือเปล่า
อะไรอะพี่โยนให้ผมอีกแล้ว
เอารถถังไงเอาวะเอา
เอาคนเดียวเลย
หน่อยไหม เอ้ยผมเหมาสองเลยดีกว่าสองคนเนี้ยโอเคครับผมก็ ฝากติดตามนะครับผมก็ ยังไงฝากวันที่14ด้วยนะครับบอกเลยว่ามันแน่นอน